ສະບາຍດີ LT Vision โฮจิมินห์มุ่งเป็นศูนย์กลางดิจิทัล ทางการนครโฮจิมินห์ของเวียดนามได้เปิดเผยครับ ว่านครโฮจิมินห์ตั้งเป้าที่จะเป็นเมืองอัจฉริยะ พร้อมด้วยบริการและอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ทันสมัยภายในปี 2568 และการเป็นผู้นำในด้านต่างๆ ของเศรษฐกิจดิจิทัล สังคมแห่งดิจิทัล และรัฐบาลดิจิทัลภายในปี 2573 โดยเศรษฐกิจดิจิทัลจะมีสัดส่วนราว 25% ของเศรษฐกิจภายในปี 2568 และ 40% ภายในปี 2573 ขณะที่เศรษฐกิจดิจิทัลมีสัดส่วนราว 14.4% ของ GDP ของนครโฮจิมินห์ในปี 2564 ท่านทองเจียเบียน หัวหน้าของคณะกรรมการพัฒนาด้านเอกชนและประธานบริษัท FPT ได้กล่าวครับว่านครโฮจิมินห์จำเป็นต้องเป็นไข่มุกสีเขียวในด้านการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล เนื่องจากมีแรงงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีฐานข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลที่ดีที่สุด พร้อมเป็นผู้นำด้านการขนส่งอัจฉริยะและการดูแลสุขภาพอัจฉริยะด้วย ผู้อำนวยการของธนาคารโลกประจำประเทศเวียดนามได้ระบุครับ ว่าเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ นครโฮจิมินห์จำเป็นต้องจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลที่มีประสิทธิภาพที่คุ้มค่า และจัดหาบริการทางดิจิทัลที่ยั่งยืนต่างๆ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีอัตราประชาชนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตสูง แต่เวียดนามยังอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างต่ำในภูมิภาค ในด้านความพร้อมที่จะย้ายเข้าไปสู่คลาวด์คอมพิวติ้งและจำเป็นต้องลงทุนมากขึ้นใน 5G และการจัดการด้านข้อมูล ทั้งนี้ครับ แม้ว่า 50% ของบริการด้านการเงินของเวียดนาม จะประสานเข้าสู่ระบบออนไลน์แล้ว แต่มีเพียงแค่ 15% ที่ทำได้บนออนไลน์จริงๆ ซึ่งนั่นหมายความว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลนักสำหรับการเป็นศูนย์กลางดิจิทัลของเวียดนาม นอกจากนี้ครับ นครโฮจิมินห์ยังต้องเพิ่มการฝึกฝน การทำงานด้านเทคโนโลยีกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนมากขึ้นอีกด้วย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี